กับหนังเรื่อง The Unholy นะครับกำกับโดยอีวา สปิริโอโทปูรอสนำแสดงโดยเจฟฟรีย์ แดน มอร์แกน คริกเก็ต บราวน์ และวิลเลียม เซดเดอร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ ก่อนที่จะฟังคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ หรือว่าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ The Unholy หรือว่าชื่อไทยคือเทวาอาถรรพ์ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่เข้าโรงนะครับปลายเดือนตุลาคมต้อนรับฮาโลวีนแล้วก็คาบเกี่ยวต้นเดือนพฤศจิกายนนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนังสยองขวัญที่สายสยองขวัญอยากจะหาหนังใหม่ๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูในโรงได้อีกเรื่องนึงเลยนะครับกับเรื่องนี้เนี่ยในความรู้สึกของผมเนี่ยก็ในมุมมองนะครับจะเป็นหนัง สยองขวัญนะครับที่มีความตุ้งแช่เยอะพอสมควรแล้วก็หยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนานะครับคริสตจักรแคทอลิกเกี่ยวกับพวกซาตานปีศาจอะไรประมาณนี้ก็จะมีการหลอกแบบผีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนไทยดูเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย get หรือว่าไม่ค่อยรู้สึกว่าสัมผัสกับมันเท่าไหร่คืออย่างผมเองนะเอาตัวผมนะในมุมมองส่วนตัวเนี่ยผมดูหนังที่เป็นหนังผีสไตล์ฝรั่งหรือว่าเป็นหนังปีศาจเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้สึกกลัวเท่าไหร่นะครับกับเรื่องนี้ก็เหมือนกันพอเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ด้วยและเป็นแคทอลิกเป็นเรื่องราวแบบนั้นนะครับพอมาเป็นลักษณะของปีศาจเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยกลัวนะแต่ถามว่ามีตุ้งแช่ตกใจบ้างไหม jump scare เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับคือหนังเรื่องนี้ใช้จังหวะของเสียงกับภาพทำให้เราตกใจเสียมากกว่านะครับในมุมมองของผมจึงรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนังสยองขวัญทำให้เราระทึกได้พอสมควรแล้วก็มีความสืบสวนสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบลักษณะนี้หรือชอบหนังผีอยากดูแล้วระทึกใจเนี่ยเรื่องนี้ก็สามารถดูได้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ผีแบบผีไทยหรือว่าผีสไตล์แบบ The Conjuring หลอกหลอนแบบนั้นก็เท่านั้นเองนะครับ ก็นี่คือความรู้สึกของผมนะครับที่ดูหนังเรื่องนี้โดยรวมแต่ก่อนที่จะมาเจาะกันทีละด้านเนี่ยนะครับก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับสายขุดเงินคริปโตเคอเรนซีหน่อยละกันกับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่า Pi Network สำหรับ Pi Network นะครับตอนนี้ก็เริ่มทดลองการ KYC แล้วนะครับสุ่มประเทศละ100คนแล้วก็กำลังจะเริ่มให้ KYC จริงๆแล้วซึ่งผมอยากจะบอกกับสมาชิกทุกท่านที่โหลดแอปนี้มาขุดเงินนะครับแนะนำนะครับว่ากดขุดทุกวันครับวันละ1ครั้งแต่อย่า sign out นะซึ่งแอปพลิเคชัน Pi Network เนี่ยนะครับกดขุดในโทรศัพท์นะครับกดเพียงแค่1ครั้งใน24ชั่วโมงแล้วก็สามารถปิดแอปไปได้เลยนะครับระบบก็จะทำการขุดแล้วก็เพื่อนๆสามารถเพิ่มกำลังขุดได้โดยการให้รหัสคำเชิญของตัวเองเนี่ยนะครับไปชวนคนอื่นนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มกำลังขุดก็คล้ายๆกับ BTC หรือว่า Ethereum นั่นแหละครับแต่ว่าใน Pi Network เนี่ยเปลี่ยนระบบการขุดมาเป็นในโทรศัพท์ซึ่งประหยัดพลังงานนะครับและเรียกได้ว่าเป็นเหรียญคริปโต ในอนาคตรุ่นใหม่อีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกัน ซึ่งความพิเศษของ Pi Network เนี่ยเขาสร้างระบบนิเวศของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ซื้อขายของ Marketplace แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังจะ เข้าตลาดการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีในเดือนธันวาคมนี้แล้วด้วยนะครับ ก็นับว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจมาก โดยเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็มาร่วมทีมเดียวกันนะครับ โดยเข้าไปตามลิงก์ข้างล่างที่ผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือว่าเข้าไป Google Play หรือ Play Store แล้ว search คำว่า Pi Network แล้วก็โหลดมาสมัครใช้งานนะครับ อย่าลืมใส่รหัสด้วยนะครับ Rm19191 มาร่วมเป็นทีมเดียวกันนะครับ เพราะว่าไม่แน่เหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญที่มีมูลค่ามากกว่าที่คิดในอนาคตก็เป็นได้ คือสงสัยสอบถามข้อมูลอะไรก็โหลดแอปนี้เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมาที่แชทภายในแอปได้เลย หรือว่าเช็คข้อมูลตาม Facebook ลอง search Pi Network ครับ มีขึ้นมาตอนนี้มีทั่วทั้งโลกแล้ว เพราะว่ากระแสของเหรียญนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ในด้านแรกนะครับของเรื่อง The Unholy เนี่ยถ้าเกิดถามว่าเรื่องบทเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คือส่วนตัวของผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะประมาณชั่วโมงครึ่งนิดๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซาตานหรือว่าเป็นพวกที่ด้านมืดของศาสนาที่เป็นขั้วตรงข้ามกันเนี่ยครับกลับมาหลอกผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์เรื่องราวนี้ขึ้น คือหลอกให้สร้างความศรัทธากับผู้คนอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องจิตเรื่องวิญญาณด้วย เหตุการณ์ก็เลยเกิดขึ้น ซึ่งบทของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่างงแล้วก็สงสัยพอสมควร เพราะว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยกล่าวถึงพระแม่มารี เอาพระแม่มารีเนี่ยครับมาแอบอ้าง เพื่อหลอกให้ผู้คนศรัทธาแล้วก็สร้างความเข้าใจผิดในหนังเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโหดอยู่พอสมควร ในตัวหนังก็มีการสืบสวนสอบสวนนะครับ ระหว่างทางก็จะมี jump scare ไปเรื่อยๆ มีเหตุการณ์คนนู้นคนนี้ตายแบบสยองขวัญให้เรารู้สึกว่าระทึกตื่นเต้นพอสมควรเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดจะถามว่าเรื่องนี้เนี่ยคาดเดาง่ายไหมมันก็เป็นไปตาม dialogue ของหนังสไตล์นี้ที่เคยมีมานะครับ แต่ว่าเพียงแค่สร้าง moment ใหม่ขึ้นมา ซึ่งในเรื่องของบทเนี่ยผมเองรู้สึกว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก ก็อยู่ในระดับมาตรฐานแล้วกันสำหรับคนขวัญอ่อนเนี่ยดูเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะสนุกนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะ ดูได้เรื่อยๆ ด้านที่ 2 คือดารานักแสดงนะครับ ดารานักแสดงหลายๆท่านเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผ่านเลยนะฮะ เพราะว่าทำได้ดีมีมาตรฐานอยู่แล้วไม่ติดขัดอะไร ในด้านต่อไปคือองค์ประกอบฉาก องค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียง ตรงนี้ครับผมคิดว่าดีเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นจังหวะตัดต่อทำออกมาใช้ได้ จังหวะ jump scare ผสมกับเสียง sound ประกอบทำให้คนตกใจได้พอสมควรเหมือนกัน เรื่องงานภาพนะครับ การใช้โทนใช้สี ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้มีเสน่ห์นะ สามารถกดประสาทกดอารมณ์คนดูให้รู้สึกว่าหม่นหมองไปกับหนังได้พอสมควรเหมือนกัน โอเคนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้คะแนนภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดในมุมมองของผมนะครับเต็ม 10เนี่ยผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 6.5 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ The Unholy เต็ม 10 ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 6.5 เต็ม 10 ก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ มีหลายๆจุดเหมือนกันนะที่รู้สึกว่า สนุกนะรู้สึกว่าตื่นเต้น แต่ก็มีหลายๆจุดเหมือนกันที่รู้สึกว่าหลายๆอย่างมันผ่านเข้ามาแล้วมันก็ง่ายนะครับ ง่ายไปคือตามสไตล์หนังสืบสวนเนี่ยมันน่าจะมีการความซับซ้อนของการหาเบาะแส ที่ยืดยาวหรือว่าซับซ้อนหลอกคนดูกว่านี้อีกนิดนึงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไขเบาะแสแบบง่ายๆทำให้คนดูเนี่ยไม่ได้มีช่วงเวลาคิดตามหรือว่าลุ้นตามสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยพอดูไปสักประมาณเข้า part 2เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าลักษณะของหนังมันเป็นยังไงจะเล่าเรื่องแบบไหนตรงเนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าขาดเสน่ห์ไปพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าแทนที่จะทำให้เราลุ้นแล้วก็คิดนะครับหาเบาะแสตามไปกับตัวละครแต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นครับผมจึงรู้สึกว่าความสนุกตรงเนี้ยมันหายไปพอสมควรเหมือนกันคือพี่เขาเน้นไปทางด้าน jump scare ตุ้งแช่ให้คนรู้สึกตกใจผมเองก็ขวัญอ่อนนั้นก็ตกใจหลายๆซีนนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าหนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกกลัวไหมก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกลัวนะครับก็สำหรับใครที่ชอบหนังสยองขวัญนะหนังผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยหนังระทึกขวัญก็ ไปดูในโรงนะครับเรื่องนี้เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดไปดูแบบสตรีมมิ่งอีกทีนึงความรู้สึกมันจะ drop ลงไปได้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูในโรงมันจะแบบภาพเต็มตาเสียงเต็มที่อะไรเงี้ย จะได้บรรยากาศซึมซับอารมณ์ของหนังได้ดีมากขึ้นนะครับโอเคนะนี่ก็เป็นมุมมองส่วนบุคคลของผมนะครับเพื่อนๆคนไหนไปดูมาแล้วรู้สึกอย่างไรนะฮะชอบไม่ชอบตรงไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็ถ้าเกิดถามว่าเหมาะกับใครใครที่ชอบหนังสยองขวัญหนังระทึกขวัญก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ดูได้แบบเพลินๆนะไม่ได้แย่แต่ก็ถามว่าดีมากไหมอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับก็ลองไปดูได้ในโรงหนังนะครับใกล้บ้านเพื่อนๆทุกคนอาจจะไม่ค่อยมีรอบเท่าไหร่แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นรสชาติที่แปลกๆอีกนิดกับหนังฟอร์มยักษ์ที่เข้าในช่วงเวลานี้แล้วกันนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอให้มีความสุขกับการดูหนังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ